สวัสดีวันที่ 12 เดือน 10 64 นะครับ อันนี้ก็อัลติส CNG โรงงานคันนี้ก็ขอบคุณเดอะ23กาลาดนะครับ ที่แนะนำเข้ามาครับ นะครับ อาการชอบดับคาไฟแดงนะครับ ตอนนี้เราแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ กองให้กองแท้นะครับ แก้ไขเรียบร้อยรอบนิ่งๆครับ คันหนึ่งเข้ามานะครับวีโก้ คันนี้ก็ สะดุดนะครับ สะดุด รอบไม่นิ่ง รอแก้ไขอยู่นะครับ ส่วนอัลติสอันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว รอบนิ่งๆนะครับ จุด จบก็คือจุด ซ่อมจบก็คือนี่ครับ ด้วยสูตร remap ทางร้านนะครับ ไม่ลงโปรแกรม remap ของผมไม่จบนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย นะครับ ให้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับ ให้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ถ้าไม่ลงโปรแกรมก็ไม่จบนะครับ เพราะส่วนมากรถก็ เลขไมล์ก็จะเยอะกันครับ เลขไมล์เยอะ หัวฉีดใหม่ก็ยังไม่จบนะครับ ผมบอกไว้ก่อน นะครับ ถามว่าลงโปรแกรมของผมเราได้อะไรนะครับ อัตราเร่งวิ่งเหมือนน้ำมันนะครับ ประหยัดแก๊สมากขึ้นถังหนึ่งบวกมาประมาณสัก 30-50 โลต่อถังครับ อัตราเร่งวิ่งเหมือนน้ำมันนะครับ พวกอาการสตาร์ทติดยากนี่หายนะครับ ผมลงโปรแกรมให้หายเลย อาการสตาร์ทติดยากนะครับ ดูรอบครับ ครับ อันนี้แก๊สนะครับ รอบนิ่งๆครับ แก๊สนะครับ ไม่ใช่น้ำมันนะครับนี่เป็นแก๊ส นะครับ ใครมีอาการที่ผมกล่าวมาก็ ลองโทรมาปรึกษาดูครับ โทร 0895265299 ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ สวัสดีครับ